มื้อนี้ยายรัตมัดหมี่ก็มาเลาะบ้านหาเอาอันมีคือเก่าล่ะพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ ใส่เขียวอยู่บ่ใส่ เขียว เขียว แล้วไป อยู่ไสล่ะ
นั่นแม่ตาจุ้งแม่
ตากอยู่บ่ แห้งบ่ล่ะ โอ้ เครื่องท่า เอาเก็บเขียนซื้อใส่อยู่
เขียนซื้อซะแล้ว
เอาใส่ถุงให้ยายแหน่
เดี๋ยวไปถุงจะทำ ถุงมานั่ง เป็น500พอดี
เอามันคือไปจังซั่นล่ะคือบ่เห็นอิหยังล่ะโอ้ย
ฮะ เฮ้ยอันหนากล่องไปทางอื่นนี่เนาะ แดงดีอยู่ดอก โอ้ข่อยใส่สีแต่ว่าสามซองใหญ่
มันก็จังซั่นล่ะมันให้มันมาตรฐานโลดเฮ็ดมีเอาแพงสีหลายห้างคนก็แพงสีแพงได้
โอ้ยอัน เฮ็ดมาตรฐานขึ้นราคาให้ไทยอยู่ดี
โอ้ก็ขึ้นให้ปานนั้นล่ะ <laughs> ก็เฮ็ดมาตรฐานแล้วมันก็ได้ขายดีอันใดก็ได้ ต้องให้มันเป๊ะๆตัว สมยายรัตมัดหมี่นี่แม่ออกฮอดช่อง YouTube เนาะเฮ็ดให้มันเป๊ะๆเลยตัวเฮ็ดให้มาตรฐานเลย อันใดบ่มาตรฐานยายก็ บ่อยากได้เนาะ ขอบคุณค่ะเดี๋ยวไปเฮียนหลังใหม่อีกเกิน <laughs> ได้เลาะบ้านอีกอยู่
เอาอันนี้มามาเมื่อเจ้าเดินไปมา
เออเดี๋ยวยายสิส่งให้ไหมดอก สิส่งให้ไหมดอกลายมี เฝ้าไปเฮียนอื่นก่อนอยู่
บินมองมันเคยอยู่นี่แหละ
น้องไข่มุกก็มา
หน้าอีดำนี่แหละหน้าวิหารนี่แหละคิดว่าเดิน
อยู่หน้าพยหารกูว่า บ่ปรากฏบ่ กูไปนั่งซ่อมหลายเถื่ออยู่ดิ
มันก็จะปีนแบบน้ำแค้นนี่แม่มองงุ่มนี่แม่ เลาะเคียงเนี่ยไปนี่แม่
ไป บัดนี้
อยู่สูงบ่
ปล่อยเห็นมันบินไป
บ่
บ่เที่ยงนี่แหละ
เดี๋ยว